ที่มีคนถามมาว่าเวลาที่สอนครูนะครับเวลาที่สอนเนี่ยแล้วทำไมเพื่อนบางคนออกจากห้องเรียนโดยที่ครูไม่รู้เลยว่า ทำไมถึงเด็กออกไปแล้ว เข้ามาไม่ได้ ปัญหานี้เกิดจากนะครับ ครู เปิดห้องเรียนไว้แล้วเด็กเข้าไปรอครู คนที่เข้ามาคนแรกนะครับจะกลายเป็นคนจัดการชั้นเรียนโดยในหน้าต่างของ คนนั้นเนี่ย ซึ่งตรงนี้ผมเนี่ยเข้ามาก่อนคนแรก ผมจะเห็นคนที่เข้ามาร่วมประชุมหรือร่วมห้องเรียนเนี่ย มี3ปุ่มเห็นไหม นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมปุ่มนี้ถ้าเรากดคลิกที่3ปุ่มนี้ มันจะสามารถตรึงเขาขึ้นหน้าจอเพื่อ คุยกัน ให้เพื่อนเห็นได้และสามารถนำออกจาก ห้องประชุมได้ นะครับเมื่อออกจากห้องประชุมเนี่ยเขาจะไม่เข้ามาเลยในคลาสนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ครูต้องเข้ามาก่อน หรือไม่เปิดชั้นเรียนไว้ นะครับ คลิปนี้ให้ดูแค่3มุมนี้ก่อนแล้วคลิปต่อไปเดี๋ยวจะให้ดูว่า ปิดชั้นเรียนยังไง